ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตยังมีบุรุษผู้หนึ่ง เขาเป็นคนใจบาปหยาบช้าเป็นอย่างยิ่ง ทุกวันจะออกจากบ้านเข้าป่าไปล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นทวิบาทตัวเล็กตัวน้อย หรือจตุบาทที่มีร่างกายใหญ่โต หากว่าเนื้อหรือหนังของมันกินได้ขายได้แล้วก็ เขาจะไม่รีรอที่จะเข้าไปประหัตประหาร และเอาเนื้อเอาหนังของสัตว์ตัวผู้เคราะห์ร้ายนั้น ไปขายแลกทรัพย์ทันที จากนั้นก็นำทรัพย์ไปใช้บำรุงบำเรอความสุขแห่งตน โดยมิได้ละอายต่อชั่วหรือกลัวต่อบาปแต่อย่างใด วันหนึ่งเขาไปพบเข้ากับมฤคชาติใหญ่วัยฉกรรจ์ตัวหนึ่งโดยบังเอิญ มันเป็นกวางที่มีเขาสวยงามเป็นอย่างยิ่ง กำลังยืนกินดินโป่งอยู่ใต้ไม้ใหญ่กลางทุ่งหญ้า ห่างออกไปเป็นระยะที่ไกลพอควร พอเห็นเขาก็แสนดีใจ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อของมัน หนังของมัน หรือเขาของมัน ล้วนนำไปขายแลกทรัพย์ได้ทั้งสิ้น ดังนั้นจึงรีบหมอบลงเพื่อรอจังหวะดักยิง แต่เนื่องจากป่าแถวนั้นส่วนใหญ่ล้วนเป็นที่โล่ง หากจะเข้าไปใกล้ เขาก็เกรงจะทำให้มันไหวตัวเสียก่อน แล้วก็จักพานหนีไป จึงจำต้องเฝ้าอยู่ห่างๆ กระทั่งเห็นมันง่วนอยู่กับการกินดินโป่ง ยังไม่ได้ระแวดระวัง เขาจึงค่อยๆยกคันธนูเล็งไปที่ก้านคอ น้าวสายคันธนูไปข้างหลังจนสุดแขน ด้วยเป้าหมายนั้นอยู่ไกล โอกาสยิงซ้ำคงยาก เพื่อป้องกันความผิดพลาด เขาจึงยิงไปด้วยกำลังทั้งหมดเท่าที่มี เสียงลวกธนูแหวกอากาศดังหวีดหวิว พุ่งเข้าหาเจ้ากวางใหญ่ด้วยความรวดเร็วและรุนแรง แต่ชะรอยชะตามันคงจักยังไม่ถึงคาด ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด อยู่ดีๆ มันก็ก้าวเท้าออกไปข้างหน้าสองก้าวซะอย่างนั้น ฉะนั้นลูกศรที่ว่าเล็งไว้แล้วอย่างดิบดี แทนที่จะพุ่งไปปักที่คอ มันจึงพลาดไปโดนที่สะโพกแทน ฝ่ายเจ้ากวางเขางามที่กำลังเพลินอยู่กับการกินดินโป่ง จู่ๆ มีอะไรไม่รู้มาปักเข้าที่ก้นมันก็ให้ตกใจเป็นกำลัง ส่งเสียงโอกเสียจนสนั่นป่า พร้อมกันนั้นก็ถีบขาหลังกระโจนไปข้างหน้า หายลับไปในพริบตา พรานใจบาปเมื่อเห็นลาภก้อนใหญ่อันตรธานไปต่อหน้า เขาก็ให้แสนขัดออกเคืองใจ จึงไม่รอช้า รีบตามเจ้ากวางลำบากไปทันทีเช่นกัน เขาออกตามรอยมันมาตั้งแต่ยังไม่ทันจักสายก็ว่าได้ จนบัดนี้ตะวันได้เคลื่อนผ่านกลึงกลางศีรษะไปก็พักใหญ่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นแม้เงา ยิ่งอากาศในดงราวป่าช่วงคิมมหันตฤดูเวลานี้ มันก็แสนอบอ้าวเสียนี่กระไร ดังนั้นเขาจึงรู้สึกกระหายน้ำเป็นกำลัง หลังจากทนมาพักใหญ่ ในที่สุดเขาก็มิอาจที่จะทนต่อไปได้อีก จำต้องทิ้งร่องรอยของเจ้ากวางไว้ก่อน ออกสำรวจดูรอบๆว่า พอจะมีแหล่งน้ำอยู่ในที่ใดบ้าง จะได้เข้าไปดื่มกินดับความกระหายที่มีอยู่อย่างมากล้นพ้นประมาณนี้เสีย และก็ช่างบังเอิญเสียนี่กระไร ละแวกนั้นมีวัดป่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่พอดี เจ้าอาวาสเป็นสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสี พรานใจบาป ครั้นสเปะสปะมาเจอวัดเข้าก็ให้แสนดีใจ รีบวิ่งไปทันใด เมื่อถึงก็เห็นนอกชานกุฏิหลังหนึ่ง มีอ่องน้ำตั้งอยู่ จึงไม่รอช้า รีบเปิดฝาคว้ากระบวย ตักจ้วงลงไปทันที แต่ที่ไหนได้ ในโอ่งกลับมีแต่ความว่างเปล่า หาได้มีน้ำใสขาวแม้เพียงสักหยดสักหยาดที่พอจักให้เปียกมือ พอเห็นดังนั้นโดยอารมณ์ที่ขัดใจ เขาจึงพรุสวาทออกไปด้วยเสียงอันดัง
เว้ย สมณะหัวโล้น ชั้นไหนจึงเป็นคนถ่อยเกียจคร้านเสียเต็มประดา กะอีแค่น้ำท่า พอจะให้ชุ่มมือสักหน่อยก็ยังไม่มีตักหาติดตุ่มเอาไว้ ตัวเองหรือก็อาศัยข้าวชาวบ้านแท้ๆ แทนที่จะมีน้ำใจตอบแทนบ้าง นี่กระไรกลับแล้งน้ำใจถึงปานชะนี้ เสียงที่ตะโกนได้ดังไปจนถึงหลังวัด ทำให้เจ้าอาวาสซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่ จำต้องละทางจงกรมเดินขึ้นมาดู พอมาถึงก็เห็นบุรุษผู้หนึ่งกำลังยืนตาขวางจ้องมาที่ตน พระคุณเจ้ามองดูบุรุษเบื้องหน้า เห็นแต่งกายคล้ายกับพวกพรานป่า ผมเผ้ายาว หนวดเครารุงรัง มือซ้ายถือหอก มือขวาถือธนู จึงถามไป มีเรื่องใดหรือโยม ไฉนจึงร้องเอะอะโวยวาย พรานอารมณ์ร้อนด้วยถูกความหิวครอบงำ พอฟังจึงไม่รอช้า รีบตอบกลับทันที นี่สมณะ ตัวท่านหรือก็เป็นถึงผู้ทรงศีล เหตุใดจึงไม่ได้มีใจเมตตาเยี่ยงนักบวช อากาศร้อนอบอ้าวอย่างนี้ แทนที่จะตักหาน้ำท่าติดตุ่มไว้บ้าง เพื่อมีใครผ่านมากระหายจะได้ดื่มกิน นี่กระไรกลับปล่อยเสียจนแห้งตุ่ม ทั้งที่วันๆก็มิได้มีกิจการงานใดจะต้องทำเหมือนฆราวาสเขา ชรอยคงเอาแต่หลับอยู่แต่ในกุฏิเสียละกระมัง พระคุณเจ้าผู้ซึ่งไม่รู้อีโหนอีเหน่ จู่ๆถูกต่อว่าก็ให้สงสัย จึงเดินไปดูที่โอ่ง พอเปิดฝาขึ้น ก็เห็นมีน้ำอยู่เต็ม หาได้ลดหรือพร่องลงไปเหมือนดังที่ชายเบื้องหน้าพูดไม่ ก็จะให้พร่องอย่างไร ในเมื่อเช้าที่ผ่านมา ท่านเพิ่งจะสั่งให้พระลูกวัดตักเติมเอาไว้จนเต็ม พอเห็นดังนั้นจึงหันมากล่าวกับพรานป่า โยม น้ำก็มีเต็มตุ่มนี่นา ไฉนจึงว่าไม่มี พรานใจบาปผู้ซึ่งกรรมกำลังจะตามให้ผล พอฟังก็เหมือนกับว่ามีใครเอาน้ำมันไปราดที่ในกองเพลิง รีบสวนคำพูดไปทันที นี่สมณะ น้ำแห้งจนไม่เหลือสักหยด แต่ท่านกลับกล่าวว่ามีน้ำเต็มตุ่ม เออน่ะ ตัวท่านหรือก็นุ่งเหลืองห่มเหลือง แต่ไฉนกลับประพฤติตนดั่งเช่นคนถ่อยไปเสียได้ องค์เถระพอถูกตำหนิซ้ำ ท่านก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ จึงเพ่งไปที่ใบหน้าเขา
ครานั้นเองด้วยฤทธิ์แห่งอรหันต์พอท่านมองหน้าเขาอยู่ชั่วขณะก็ทราบทันทีว่าบุรุษผู้นี้ก็เป็นผู้ที่มีจิตใจโหดร้ายชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เป็นอาจิน และบัดนี้ก็ถึงเวลาที่บาปเหล่านั้นกำลังจักให้ผล ดังนั้นจึงดลบันดาลให้เขามองไม่เห็นน้ำทั้งๆที่น้ำก็มีอยู่เต็มตุ่ม พอรู้ดังนั้นโดยเมตตาจิตคิดที่จักสงเคราะห์เขา องค์เถระจึงกล่าวขึ้นว่า โยมหากโยมไม่เชื่องั้นเดี๋ยวอาตมาจะตักให้โยมดื่มกันแล้วกัน ว่าแล้วท่านก็หยิบกระบวยจ้วงลงไปในโอ่งจากนั้นก็ยื่นส่งมาให้เขา พรานใจบาปเฝ้าสังเกตอากัปกิริยาของภิกษุเบื้องหน้าอยู่ตลอดเวลาพอเห็นท่านยื่นกระบวยส่งมาก็รู้สึกมันช่างเป็นเรื่องน่าขันเสนี่กระไร สงสัยพระรูปนี้คงเห็นเขาเป็นทารกอำมือกระมังจึงแกล้งหยอกล้อเช่นนี้ ดังนั้นจึงคิดจะต่อว่ากลับไปให้เจ็บๆสักที ขนาดกำลังจะเอ่ยปากสายตาเขาก็พลันสะดุดเข้ากับแววตาของท่านที่มองมา มันเป็นแววตาที่เขาไม่เคยพบจากผู้ใดมาก่อน เนื่องจากมันช่างเปี่ยมไปด้วยเมตตาเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจักพึงมีจริงๆ ดังนั้นคำพูดที่คิดจะต่อว่าจึงยังมิทันได้หลุดจากปาก ตรงข้ามเขากลับยื่นมือออกไปหมายจะรับเอากระบวยน้ำมาดื่มด้วยต่างหาก แต่พระคุณเจ้าท่านส่ายหน้าช้าๆเหมือนดังจักบอกให้เขาดื่มจากกระบวยที่ท่านถืออยู่อย่างนี้นี่แหละ ดังนั้นเขาจึงก้มหน้าลงไปดื่มโดยที่มีท่านเป็นผู้คอยถือกระบวยให้ พอปากสัมผัสกับกระบวยเขาก็รับรู้ถึงความชุ่มเย็นของน้ำทันที จึงให้รู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้น แต่เนื่องจากขณะนั้นมีความกระหายอย่างล้นเหลือ เขาจึงดื่มน้ำติดกันรวดเดียวไปเป็นจำนวนถึงสามสิบสองกระบวย พอความกระหายหมดไปความโกรธที่คุอยู่ภายในก็ดับลงไปเช่นกัน ดังนั้นจึงได้สติพร้อมกับคิดว่า
อาหา น้ำก็มีเต็มโอ่งนี่นา เหตุไฉนจึงมองไม่เห็น หรือจะเป็นเพราะบาปที่เราทำไว้เข้ามาปิดตา ทำให้เราตามืดบอดไป นี่ขนาดไม่ตายยังให้ผลเพียงนี้ หากว่าตายจริงๆ เห็นทีบาปนี้คงจะนำเราลงอบายเสียเป็นแน่ พอคิดดังนี้ เขาก็รู้สึกสลดสังเวชถึงการกระทำของตนที่ผ่านมา จึงทรุดกายวางหอกลงกับพื้น พร้อมกับปลดคันธนูลงจากหลัง จากนั้นก็ก้มลงกราบแทบบาทของพระคุณเจ้า ขอร้องท่านให้ช่วยบรรพชาให้กับเขาด้วย
องค์เถระพอฟังคำขอของพรานผู้สำนึกผิด ท่านก็มิได้ตอบรับหรือว่าปฏิเสธ ได้แต่นิ่งมองหน้าเขาอยู่ชั่วขณะ หลังจากพิจารณาท่านก็เห็นว่าบุรุษผู้นี้ถึงจะเป็นผู้ที่ก่อกรรมทำบาปมามากก็จริง แต่เนื้อแท้จิตใจยังพอเป็นผู้ขัดเกลาได้ ดังนั้นจึงยอมให้เขาบรรพชาเป็นสามเณรแต่ไม่อนุญาตให้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ด้วยเกรงว่าหากบวชพระให้เขาอาจจะไปก่อเรื่องที่ผิดธรรมหรือผิดวินัยที่ร้ายแรงขึ้นมา แล้วก็จะกลายเป็นบาปติดตัวไปเสียเปล่าๆ สามเณรโคงหลังบวชเข้ามาเป็นพุทธบุตรก็มิได้มีความเกียจคร้านแต่อย่างใด ตั้งใจปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกครั้งที่จิตจะรวมเป็นสมาธิ ภาพนิมิตของสัตว์ที่เคยประหัตประหารเอาไว้ สมัยที่ยังเป็นพรานไพรใจบาปอยู่ ก็ปรากฏเข้ามาทางมโนทวารให้เขาได้เห็นทุกครั้งไป บางตัวก็แสดงทีท่าดุร้ายไม้จะขบจะกัด บางตัวก็ตีปีกพับๆ ตั้งท่าจะจิกจะตี ทำให้เขามิอาจทำใจให้สงบได้ พอจิตจะรวมคราใดก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป เมื่อเป็นบ่อยเข้า เขาจึงเริ่มท้อแท้ คิดว่าตนคงไร้วาสนา บาปที่เคยก่อไว้คงจะมากเสียจนไม่มีทางแก้แล้วกระมัง ภาพเหล่านี้ถึงได้ตามมาหลอกมาหลอน จนเช้าวันหนึ่ง เมื่อความอดทนถึงที่สุด เขาจึงเดินไปยังกุฏิท่านพระอุปัชฌาย์ ตั้งใจจะขอท่านสิกขาลาเพศ ออกไปเป็นฆราวาสเหมือนเดิม ด้วยอยู่ต่อก็เป็นการสิ้นเปลืองเข้าวัดไปเสียเปล่าๆ หาได้มีประโยชน์อันใด ฝ่ายอาจารย์พอเห็นลูกศิษย์มาหาแต่เช้า ก็รู้แล้วว่า เขามีความคิดใด จึงแซงทักไป อ้าวเณร มีเรื่องใดหรือ เดินหงอยยังกับไก่เป็นโรคมาหาแต่เช้าเชียว ปกติเณรเฒ่า พอฟังอาจารย์ทักก็จักต่อปากต่อคำด้วย แต่เช้านี้เขากลับเงียบขรึมผิดปกติ พอมาถึงก็ไม่พูดไม่จา ทรุดตัวลงกราบได้ ก็ระบายความในใจให้กับผู้เป็นอาจารย์ทราบทันที พระคุณเจ้าหลังฟังลูกศิษย์ระบายความอัดอั้นให้ฟัง ก็มิได้แสดงความเห็นใด ได้แต่บอกก่อนสึกไป ขอแรงช่วยทำความสะอาดวัดที่มันรกอยู่เวลานี้ ให้มันสะอาดสะอ้านขึ้นหน่อยเถิด นึกว่าช่วยเอาบุญก็แล้วกัน สามเณรอดีตพรานไพรใจทมิฬ พอฟังอาจารย์มิได้บังคับให้ตนต้องฝืนทำพระกรรมฐานต่อ เพียงแต่ให้ทำความสะอาดวัดเท่านั้น ก็ให้แสนดีใจ รีบวิ่งไปหยิบเอาจอบเอาพระมาทันใด จากนั้นก็ลงมือเก็บกวาดถากถางทันที ฝ่ายอาจารย์พอสั่งแล้วก็ไม่ได้สนใจจะอยู่กำกับดูแล เดินกลับกุฏิไปเสียอย่างนั้น ปล่อยให้ศิษย์ดำเนินการไปแต่เพียงลำพัง
กล่าวถึงเณรคง แม้สติปัญญาจะโง่เขลา กิริยาหยาบกระด้าง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้แรงหรือใช้กำลังแล้ว ต้องถือว่าเขามีความสามารถยิ่งกว่าผู้ใดจริงๆ เพียงคล้อยหลังอาจารย์ไม่เข้าไหร่ บริเวณวัดที่ว่ารกราวกับป่า ฉับพลันก็ค่อยๆสะอาดสะอ้านขึ้นมาเป็นลำดับ ตรงไหนที่เดินไม่สะดวก เคยมีกิ่งไม้ยื่นออกมาเกะกะกีดขวาง เพื่อนก็ตัดก็รานเสียจนโล่งเตียน ตรงไหนที่อึดอัด หายใจไม่ปลอดโปร่ง เนื่องจากมีใบไม้หล่นมาสุมเสียจนเหยียบไม่ถึงพื้น เพื่อนก็ตักก็ขนเอาไปทิ้งจนหมดสิ้น สามเณรร่างยักษ์ยิ่งออกแรงทำงานมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งดูสดชื่นแจ่มใสมากเท่านั้น เขาเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่ยังไม่ทันจะสางดีก็ว่าได้ จนบัดนี้ก็ล่วงเข้าไปบ่ายคล้อยจวนจะเย็นย่ำค่ำมืดแล้ว บรรดากิ่งไม้ที่ขนมากองหากผู้ใดมาเห็นเข้า รับรองจะต้องตกอกตกใจเสียเป็นแน่ เพราะขนาดของมันนั้นใหญ่ราวกับภูเขาเล่ากาก็ว่าได้ หลังจากพยายามมองหาว่ายังมีตรงไหนจะต้องเข้าไปเก็บกวาดอีกหรือไม่ ปรากฏทั่วทั้งบริเวณวัดต่างสะอาดสะอ้านไปหมด จักได้มีซอกไหนมุมไหนที่ยังดูรกรุงรัง หรือดูขัดหูขัดตานั้น หาไม่ได้เลย เมื่อไม่มีสิ่งใดจะทำ เขาจึงวางจอบวางพร้าลง ทรุดกายนั่งพักอยู่ใต้โคนไม้ต้นหนึ่ง หลังจากหายเหนื่อย จึงเดินไปยังกุฏิท่านอาจารย์ เพื่อเรียนถึงความสำเร็จของภารกิจ ท่านเจ้าอาวาสพอฟังรายงานก็ออกมาดู พอเห็นกองกิ่งไม้ที่เขาขนมารวมไว้ก็ถึงกับตกตะลึงจนพูดไม่ออก เนื่องจากนึกไม่ถึงว่ามันจะมีขนาดใหญ่โตถึงเพียงนี้ กองไม้เบื้องหน้าหากให้คนทั่วไปทำกัน ก็ต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนอย่างน้อย แปดถึงสิบ คน ถึงจะได้กองใหญ่ปานนี้ แต่นี่กลับเกิดจากแรงงานของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ
หลังตรวจดูคร่าวๆ ท่านก็เห็นว่างานที่มอบหมายไปสำเร็จด้วยดี จึงสั่งให้เขาเผาซากกิ่งไม้นี้เสีย เพื่อมิให้เกะแกะรกลูกในกาหรือส่งกลิ่นเหม็นเน่าตามมาได้ในภายหลัง ด้านศิษย์พอฟังก็ไม่รอช้า รีบวิ่งไปหยิบดุ้นฟืนจากเตาที่พระลูกวัดกำลังต้มน้ำร้อนอยู่มาท่อนหนึ่ง จากนั้นก็วิ่งกลับมาพอถึงก็โยนท่อนฟืนไปที่ซากกองกิ่งไม้ทันที แล้วก็ถอยออกมายืนกอดอกทางขา รอดูว่าเมื่อไหร่ไฟมันจะลุกพรึบขึ้นมา เขารออยู่พักใหญ่จนยุงเริ่มออกมาตอมก็แล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นแม้เพียงประกายไฟ จนสุดท้ายอดรนทนไม่ได้ จึงเดินเข้าไปดูว่าไฉนไฟมันจึงไม่ติดสักที ปรากฏนอกจากไฟจะไม่ติด แถมฟืนที่โยนไปยังดับตามไปด้วยต่างหาก พุทโธ มันจะติดได้ยังไง ก็ไม้พวกนี้มันเพิ่งตัดออกมาใหม่ๆสดๆ ต่อให้จุดกันเป็นวันมันก็จุดไม่ติด โน้นต้องทิ้งไว้สักเดือนหรือครึ่งเดือนนั่นแหละ มันถึงจะจุดติด
แต่เณรโขงผู้นี้ก็ไม่ย่อท้อไม่ ยังพยายามวิ่งไปขอฟืนจากพระลูกวัด เพื่อจักนำมาเผากองขยะกองนี้ให้จงได้ กระทั่งฟืนในเตาแทบไม่เหลือสักดุนเขาก็ยังจุดไฟไม่ติด สุดท้ายวิ่งไปกลับหน้าวัดหลังวัดหลายเที่ยวเข้า เขาก็หมดแรง เลยทรุดตัวนั่งหอบมันอยู่หน้ากองไม้เสียงั้น ฝ่ายอาจารย์ที่ยืนเฝ้าห่างๆ เมื่อเห็นลูกศิษย์ไม่สามารถจุดไฟได้ จึงเดินเข้าไปถาม ว่ายังไงเณร ยังจุดไฟไม่ติดหรือ เณรร่างใหญ่ซึ่งกำลังอ้าปากพงาบพงาบหอบหายใจด้วยหมดแรงที่จะลุก จู่ๆพอได้ยินเสียงทักก็ถึงกับสะดุ้งตกใจ รีบหันมามองพอเห็นอาจารย์ยืนอยู่หลังตน จึงยกมือพนมตอบไปว่า ยังขอรับ กล่าวพยายามอยู่หลายครั้ง แต่ก็จุดไม่ติด สงสัยกิ่งไม้พวกนี้มันยังสดอยู่ คงต้องรอสักเดือนครึ่งเดือนนั่นแหละขอรับถึงจะเผาได้ ผู้เป็นอาจารย์พอฟังก็ถึงกับอุทานลั่นออกไป อะไร นานขนาดนั้นเชียวหรือ โอ้ย รอนานอย่างนั้นไม่ได้หรอก เอาอย่างนี้ หากเณรเผาไม่ได้เดี๋ยวฉันจะเผาให้ก็แล้วกัน ว่าแล้วพระคุณเจ้าท่านก็เพ่งลงไปที่พื้นปัตตภี บัดนั้นเอง ด้วยฤทธิ์แห่งอรหันต์ผืนแผ่นดินที่ราบเรียบอยู่ดีๆ เพราะถูกอานุภาพแห่งอภิญญาสมาบัติเพ่งใส่ ฉับพลัน มันก็ค่อยๆแยกตัวออกจากกัน จนมองลึกลงไปถึงอเวจีมหานรก ภาพสัตว์นรกที่กำลังดิ้นทุรนทุรายเพราะถูกเปลวไฟเผาผลาญ ก็ปรากฏเป็นที่ประจักษ์เต็มสองตาของสามเณรโขง แล้วจู่ๆองค์เถระท่านก็เอื้อมมือไปหยิบเอาสะเก็ดไฟที่เห็นแตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้นนรกขึ้นมาลูกหนึ่ง ขนาดประมาณเท่ากับแสงแห่งก้นของหิ่งห้อยเห็นจักได้ จากนั้นท่านก็โยนเจ้าลูกไฟนี้ไปที่กองซากกิ่งไม้เบื้องหน้า บัดนั้นเองด้วยอานุภาพแห่งไฟนรก กองกิ่งไม้ที่ว่าใหญ่โตราวภูเขาเลากาเพราะถูกลูกไฟหล่นใส่ ยังไม่ทันที่จะกระพริบตา ฉับพลัน มันก็อันตรธานหายไปจากตรงหน้า ราวกับว่าไม่เคยมีกองซากกิ่งไม้มาก่อนยังไงก็อย่างนั้น เหลือแต่เพียงเศษเถ้าธุลีกองใหญ่ทิ้งไว้เป็นหลักฐาน สามเณรเฒ่าพอเห็นอานุภาพอันร้อนแรงสุดประมาณของไฟนรกเข้า เขาก็ถึงกับหน้าซีดตัวสั่นหงายหลังล้มลงไปกองกับพื้นทันที องค์เถระที่เฝ้าจับจ้องอากับกิริยาของศิษย์อยู่ตลอดเวลา พอเห็นอาการหวาดกลัวของเขามีมากสุดประมาณ จึงมิรอช้ารีบสำทับไปทันที เอาละเณร กิ่งไม้พวกนี้เราใช้สะเก็ดไฟในนรกเผาให้แล้วนะ เธอคงเห็นถึงอานุภาพมันแล้ว ใครที่เคยทำบาปเอาไว้มากๆ อย่างพวกที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตายไปก็ต้องไปตกอยู่ในนรกขุมนี้นี่แหละ เอาไหนว่าจะสึกไม่ใช่หรือ มามารีบๆเข้าประเดี๋ยวจะมืดจะค่ำเสียก่อน
เณรเฒ่าซึ่งกำลังนั่งสั่นพับๆเป็นเจ้าเข้า พอฟังอาจารย์เตือนเรื่องที่ตนมาขอให้ท่านสึก ก็ยิ่งเกิดอาการหวาดหวั่นขวัญผวาเข้าไปใหญ่ ค่อยๆยกมือพนมตอบอาจารย์ไปด้วยเสียงที่สั่นฟันกระทบกันว่า ข้าแต่อาจารย์ หากศิษย์สึกไปวันนี้ เห็นทีคงไม่แคล้วต้องลงนรกเมื่อครู่ใช่ไหมขอรับ ผู้เป็นอาจารย์พอฟังจึงตอบสวนไปทันที อ๋อ แน่นอน ต้องลงแน่ ว่ายังไง ตกลงจะสึกตอนนี้เลยใช่ไหม ศิษย์เฒ่าพอเห็นสีหน้าขึงขังของอาจารย์จึงคิด วันนี้หากเราขืนสึกไป เห็นทีคงไม่รอดไปจากนรกแน่ อย่ากระนั้นเลย อย่าไปทรงไปสึกมาเลยดีกว่า พอคิดดังนั้นจึงไม่รอช้า รีบตอบผู้เป็นอาจารย์ว่า ข้าแต่อาจารย์ ศิษย์มาคิดดู ที่ผ่านมาศิษย์อาจจักยังความเพียรไม่พอ จึงเป็นผลทำให้ใจไม่หนักแน่น ศิษย์คิดว่านับแต่คืนนี้ไปศิษย์จะขอปฏิบัติธรรมยังความเพียรให้ถึงที่สุด และจะขอดูซิว่าเจ้าบาปอกุศลที่ตามมาหลอกมาหลอน มันยังจะตามมาราวีกับศิษย์ได้อีกหรือไม่ ฉะนั้นศิษย์ขออยู่ต่อดีกว่าขอรับ องค์เถระพอฟังยังไม่แน่ใจจึงถามย้ำไปอีก ตกลงว่าไม่สึกใช่ไหม สามเณรคงไม่รอให้อาจารย์พูดจบรีบสวนคำพูดกลับทันที ไม่ขอรับ ก็จะให้สึกยังไง ขืนสึกออกไปเขาคงไม่แคล้วต้องกลายเป็นหมูหันเสียเป็นแน่ นับจากนั้นเณรคงอดีตพรานไพรใจบาป ก็เร่งทำความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ จนในที่สุดผลแห่งการปฏิบัติ ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ได้บรรลุอนาคามีผล กลายเป็นพระอริยบุคคล หลุดพ้นไปจากเงื้อมือแห่งนรกได้ตลอดกาล จากเรื่องที่นำมาเล่า หวังว่าคงพอทำให้หลายท่านที่ท้อต่อการทำความดี คงมีพลังใจเพิ่มขึ้นบ้าง ขนาดคนบาปอย่างพรานไพรใจทมิฬ พอมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เขาก็ยังสามารถพาตนให้พ้นไปจากเงื้อมือของนรกได้ แล้วนับประสาอะไรกับท่านที่ฟังนิทานเรื่องนี้ คงไม่มีใครยอมน้อยหน้าเณรเฒ่าอยู่แล้ว ใช่ไหม